คือว่า มีรถหลายคัน ความสนุกของเขาเจ้าตุ่น รอไปโรงเรียน ของเล่น อ้าว ถอดทำไมล่ะรอ เดี๋ยวพ่อต๋องมารับล่ะ
เอาเอาเนี่ย
เอ้า ใส่รองเท้าคู่ใหม่แล้ว ชีวิตประจำวัน ตู้ปลาก็มี หนูอย่าซะนะ หนูอย่าเท อย่าเท เก็บขึ้น พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวพ่อต๋องมา